ภูเขาเบื้องหน้าเราคือเขาใหญ่นะครับ ฝั่งตะวันตก ที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยสระบุรีครับ รู้จักที่นี่เมื่อเจ็ดปีที่แล้วจากเพจจุดกลางเต็นท์สมัยนั้นคนยังไม่ค่อยเยอะ สัญญาณโทรศัพท์บางที่ยังไม่มีเป็นลูกรังถนนประมาณนั้น ผ่านมาเจ็ดปีที่ดินมูลค่าดีดตัวขึ้นไปดั่งทองนะครับ คน กรุงเทพนิยมมาเที่ยวเนื่องจากมันใกล้ ที่ซื้อขายกันมีโฉนดไร่หนึ่งมี สองสาม ล้านบาท ไม่มีโฉนดว่ากันไร่หนึ่งล้านกว่าบาทนะครับ ขึ้นอยู่ว่าติดน้ำหรือไม่ติดน้ำ อากาศดีนะครับ ใกล้กรุงเทพ วันนี้เราจะไปที่ลานกางเต็นท์กลิ่นไอดิน ซึ่ง ช่วงนี้เป็นช่วงน้ำแรกๆฤดูการท่องเที่ยวของตำบลชะอมนะครับ กรกฎายาวไปจนถึงประมาณกุมภาพันธ์น้ำก็จะค่อยๆเริ่มแห้ง ที่นี่เป็นน้ำภูเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีเขื่อนกักเก็บ เพราะฉะนั้นจะบริสุทธิ์มากๆ ซึ่งเราชอบมาก นี่คือเหตุผลที่ เรามาซื้อบ้านที่แก่งคอยสระบุรีครับ ทางผ่านแวะท่องเที่ยวกันครับ